คุณพ่อกำนันกับพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่
หลวงตาว่าให้มันได้หลายอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับมาเยี่ยมหอแก้วนะครับนี่
สีครับหลวงตา
นะ
ประมาณจักสี
ดูงานก่อสร้างนะครับ
สีมีจักสีครับหลวงตา
เท่านี้แหละ
เอาแต่สีเขียวนี่มันบ่ค่ะ
ตรงกลางนี่สีเขียวเลย
เอาสีเขียวกับสีทอง
พระเดชพระคุณหลวงตาชอบสีเขียวนะครับ
ข้างนอกสีทองแดงกับสีเขียว
ด้านนอกมีสีทองแดงกับสีเขียวนะครับ
ให้มันได้หลายอย่าง ฝาใหม่เขาก็มีทั้งเทิงมันมีแหละฝาใหม่อย่างที่นะ
งามอยู่ครับหลวงตา
คือกันกับโบราณผสมสมัยใหม่แม่นบ่ค่ะ
เออ เพิ่นว่าร่วมสมัย
อันนี้แบบหรูหราบัดนี้อันนี้แบบสมัยใหม่
คันบ่ให้ลูกหลานเฮ็ดให้บ่แล้วนี่ ไม้ก็บ่ได้มีอันไม้ที่เอามาเฮ็ดละแน่นั่น
อ๋อ
สอสมเองมาเอามาซอยกับเฮ็ดทั้งเทิงน้ำต่างๆอย่างที่นะ
มันก็เบิดแม่นบ่ค่ะ
มันก็เบิดบ่เบิดยังหน่อยๆนึง แต่ว่าการซื้อไม้ประดูนี่ เฉพาะค่าไม้ตารางเมตรบ่ต่ำกว่า 1,000 บาท
โอ้
อันนี้ตารางเมตร500
ไม่
บาทเฉพาะแผ่น
ค่ะ
มันบ่แพงเนาะครับ มันบ่แพงเด้
แต่ว่าไม้นี่แพง นี่บ่ทันได้ขัดบ่ทันได้ลงสีเลยนี่
ครับ
อันที่ว่าอันตารางละ1,000มัน10แผ่นเป็นตารางเมตรหนึ่งหั่นนะ10แผ่นพุ่นเด้ หลวงตาแล้วว่าเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสิมาเบิ่งอยู่ มันเป็นแนวใดว่าเพิ่นบ่เคยเห็น
แสดงว่าต้องไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเอาอันนี้เฮ็ดก็สิง่ายอยู่เนาะค่ะหลวงตา
คันตัวนี้หั่น มันก็เรียบร้อย
เด็กพระคุณหลวงตากำลังอธิบายนะครับว่าทำไมถึงใช้
เราจะเพิ่นความ ลงซิลิโคน
นะครับเป็นไม้บ้างเป็นแผ่นโพซิตนะครับอันนี้พูดตาม
หลวงตาแล้วว่า แกะให้เบิ่งจักสองแผ่นเนี่ยว่าซั่น ผมเคยแกะให้เพิ่นเบิ่ง
<laughs> ความไม่เป็นช่างนะครับ
จังซี่นะ
หรือแต่ว่าไม้มันแพงนะครับ
ร่วมสมัยมีเบิดซุอย่าง
ไม้ประดู่ยิ่งแพงนะครับ
<laughs> มีทั้งโบราณมีทั้งสมัยใหม่
ทั้งโบราณทั้ง ยุคใหม่
อันนี้แบบหรูหราเลยนี่
คุณพ่อกำนันนะครับกับพ่อผู้ใหญ่บ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
บวชบ่แม่นที่ได้ เกือบ20คนที่เพิ่งส่งครับ
บ้านบ่อชะเนงพูนแพงแสนสุขนี่นะครับ
ทั้ง ผู้กำกับให้3
เทศบาลเลยค่ะหลวงตา
พยาบาล1
ตั้งแต่
อาคาเชน
นิติกรอ๋อค่ะ
จังซี่นะความจริงลูกจันสังก็จะบวชอยู่
นาคพิเศษนะครับโยมคาเชนนะครับ
เป็นห้าม ว่า
หลายต่อหลายท่านด้วยกันนะดาบเอกสิทธิ์นะครับ
ได้ผู้เดียว
ดาบเอกสิทธิ์คุ้มทองนะครับ
จังว่า <coughs> มาต่อยปกติเดี๋ยวที่ไปเบิ่ง อาจารย์พระผู้สังฆราชประวิตรนครปฐมก็สิมาเบิ่งเห็นแล้วมันเป็นจังไดจังซี่นะ เบิ่งแล้วหลวงตาว่ามันก็เรียบร้อยดี ฝนตกก็บ่ย่านเปียก
นี่นะครับนี่พระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับ
บ่ผุบ่พังจังซี่นะ
มันเป็นเหล็กกันบ่ค่ะ
มันเป็นแผ่นอลูมิเนียม
เป็นอลูมิเนียมสองด้านกลางมันจะเป็นโฟม
อืม
เป็นพลาสติกครับ
นั่นแหละ หนา4 มิล
หนาซีมินมุนดิ
จังซี่นะ จังว่าหลวงตาว่า
มันกันความร้อน
คันแล้วซะนี่ก็เอ้ยอิ่มใจหลวงตาว่าสร้างมาเนาะ